สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ในโครงการ Foresta นะครับ โครงการ Foresta อยู่ที่ซอยนิมิตใหม่ 40 นะครับ จากปากซอยเข้ามาประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะครับ แบบบ้านที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่า Timber นะครับ Timber เนี่ยเป็น1ใน 4 แบบ ของโครงการนี้นะครับ หน้าโครงการจะมีบ้านตัวอย่างให้ดู เขาก็จะตกแต่งอะไรให้แบบดูเป็นไอเดียนะครับ พอดูเสร็จแล้วผมก็ขอเซลล์เขา ขับรถเข้ามาดูบรรยากาศภายในโครงการนะครับ ขับมาก็ เห็นบ้าน แบบนี้นะฮะไซส์เนี่ย บ้านไทยนี้นะครับกำลังตกแต่งอยู่ผมก็เลยจอดรถดูนะครับ ผมจะไม่เข้าไปดูข้างในบ้านนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปทำอะไรของเขาเสียหายนะครับ ก็จะพาเดินดูเฉพาะ รอบนอกบ้านนะครับ รอบนอกบ้านนะครับ ก็กำลังตกแต่งเลยนะครับ ถ้ามีตังก็ จัดนะครับ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ 3 ที่จอดรถนะครับ ก็ไซส์ใหญ่เลยครับไซส์ใหญ่ ครับ แปลงนี้น่าจะประมาณ 4 เกือบ5 ล้านนะครับ เกือบ5 ล้านบาทนะครับ เซลบอกว่าโครงการนี้ทำมา 3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเปิดเฟสใหม่นะฮะ ก็ดูว่าเฟสใหม่เนี่ยราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับคิดว่าน่าจะ ไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ โอเค